Hi สวัสดีทุกคน ผมมิกซ์จากช่อง MixYK Channel หรือ Facebook Fanpage Mix Story นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้มิกซ์ก็จะมาทำกะละแมนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งกะละแมเป็นขนมหนึ่งอย่างที่มิกชอบมากๆเลย แล้วมิกก็ลองไปดูในสูตรในแบบทั้งใน Facebook ใน YouTube ใน Google ในอะไรแล้วแต่เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งมันก็ทำยากอยู่พอสมควร คือแบบมันเยอะแล้วมันก็ต้องใช้แรงใช้เวลาอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง ทำง่ายมากๆเลยครับทุกคน ไป และนี่นะครับก็คือของที่เราจะใช้ในการทำนะครับ ก็มีอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ 200 กรัม อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ เราใช้ 70 กรัมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำตาลทรายแดง เราใช้ประมาณ 150 กรัมครับ แล้วก็อันนี้เป็น หัวกะทิ กะทิสดนะครับ เราใช้ 500 กรัมครับ หรือว่า500 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งมีแค่นี้เองนะครับ 4 อย่าง เราก็เอามาผสมกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เราจะเอามาผสมของแห้งกันก่อนนะครับทุกคน ครับขั้นแรกนะครับ เราก็จะใส่แป้งลงไปเลยนะครับ อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าต้องร่อนแป้งข้าวเหนียวด้วยหรือเปล่า แต่อาจจะไม่ต้องร่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะทำเค้กที่ต้องการเนื้อเนียนนะครับ แล้วก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาล ลงไปเลยครับ แล้วก็ คนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับทุกคน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าบางสูตรเขาก็ใช้น้ำตาลแบบมะพร้าว น้ำตาลโตนดอะไรซึ่งเราก็แบบ ไม่ได้ professional ด้านการทำกะละแม เราเป็นแค่แบบว่ากะละแม lover นะครับทุกคน <laughs> ซึ่งเราก็แบบว่าอยากลองทำกินดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วก็คนๆไปนะครับ ให้มันพอเข้ากัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำกะทินะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ คนให้พอเข้ากันครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาน้องมาลงกระทะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือกระทะน้อยของเราสู้ชีวิตมากๆเลยนะฮะ ดูสิว่ามันจะล้นกระทะหรือเปล่า อ๋อใส่ได้อยู่ ลืมเปิดไฟเลย ไม่เป็นไรครับเปิดตอนนี้เลย ตั้งไฟอ่อนนะครับทุกคนเอาไฟอ่อนๆเลย เราก็ กวนตลอดนะครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ แล้วก็ ต้องเปิดไฟอ่อนนะครับ กวนไปเลยจ้ายาวๆนี่ครับทุกคนตรงที่มันโดนความร้อนนิดนึงมันก็จะเป็นก้อนนิดนึงนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีกับ สูตรนี้แล้วก็กระทะน้อยนี้ <laughs> ตอนนี้กะละแมของเราก็ เหนียวได้ที่แล้วนะครับเราใช้เวลากวนมาประมาณ20นาทีครับทุกคน ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับประมาณ อาจจะเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวแปรของแต่ละคนนะครับว่าใช้ ปริมาณเยอะเท่าไหนใช้ไฟแรงเท่าไหร่หรือว่าอะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักออกมาพักไว้ในถาดนะครับให้เขาเย็น ตัวแล้วก็เซ็ตตัวนะครับทุกคน โอเคครับ เราก็จะเทใส่นี่นะครับเราใช้เป็นกระดาษไขนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนั้นเขาใช้พลาสติกนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะครับแต่เราได้ทำการทาเนยขาวลงไปแล้วครับ แล้วเราก็ จะพักให้เย็นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแผ่นิดนึงมันจะได้เย็นเร็วๆนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ พัก <coughs> จนน้องแบบ น่าจะได้ที่แล้วนะครับซึ่งมันติด เราลองแงะดูแล้วมันแบบมีรอยติดอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าทุกคนทำแล้วไม่อยากให้มันติดแบบนี้ก็ใช้พลาสติกน่าจะดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องเลยนะครับซึ่ง ถ้าใครไม่ใส่กล่องหรือจะใส่เป็นถุงพลาสติกถุงเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วฉันจะเอาใส่ยังไงเดี๋ยวทีนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้น้ำมันพืชนะครับในการทาเคลือบผิวกะละแมนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่แบบคือไงไม่ให้มันหนืดไม่ให้มันติดไม้ติดมืออะไรแบบนี้ทุกคน นะ โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ ปิดฝาครับ แล้วก็เก็บเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เราก็แบบไปใส่ถั่วลิสงเพิ่มมาด้วยนะครับ รสชาติโอเคเลยนะครับ คือ สูตรเนี้ยมันจะไม่หวานแบบไม่ได้หวานมากขนาดนั้นก็คือสำหรับตัวมิกแล้วมิกโอเคกับความหวานแบบนี้แต่ถ้าคนอื่นกินอ่ะมันอาจจะแบบว่า จืดไปหน่อยนะเพราะว่ามิกไม่ค่อยชอบกินหวานเยอะนะสำหรับถ้าเทียบกับกะละแมที่อื่นๆที่มิกเคยกินแล้ว แล้วก็ถ้าใครจะทำตามมิกอย่างนี้นะครับมิกจะแนะนำว่าไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะให้มันเป็นกลิ่นที่ละมุนอ่ะ คือสูตรเนี้ยที่มิกทำอ่ะคือมันมีกลิ่นของแป้งข้าวเหนียวที่แบบชัดมากเลยนะซึ่งมิกก็ไม่รู้ว่า ร้านอื่นหรือว่าที่อื่นเขาใส่อะไรลงไปนะ ถึงไม่ค่อยมีกลิ่นของแป้งเลยแต่นี่คือกลิ่นแป้งข้าวเหนียวแบบชัดมากนะครับ อาจจะเป็นข้อด้อยของสำหรับสูตรนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาลแบบน้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลอื่นหรือเปล่าที่มันช่วยทำให้มันกลบกลิ่นแป้งแล้วทำให้มันเนื้อมันหอมขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเขาใส่น้ำมันงาหรือไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ทราบ <laughs> โอเคครับแต่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน กินแก้ขัดไปก่อนอร่อยดีครับ แฮ่สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้มิกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้มิกได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้ามิกจะมาทำอะไรนั้นเราติดตามชมได้เลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย